NocNoc บริษัทนี้มีทุนหนาใช่ย่อยเลยหลายกูรูออกมาให้ความเห็นทุนไทยยังเงินไม่หนาพอแต่แพรรินขอวิเคราะห์ตรงนี้เลยนะคะว่าไม่ใช่ค่ะ วันนี้นะคะแพรรินจะมาพูดถึงแพลตฟอร์ม E-Commerce ออนไลน์นะคะที่เพิ่งจะประกาศปิดกิจการไปนั่นคือแบรนด์ NocNoc นั่นเองจริงๆแล้วบริษัทนี้มีทุนหนานะคะไม่ใช่ย่อยเลยเพราะว่ามีบริษัท SCC นะคะปูนซีเมนต์ใหญ่เนี่ยถือหุ้นทางอ้อมอยู่ถึง 50% เปิดกิจการมาแล้วนะคะตั้งแต่ปี 2560 เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเรียกได้ว่าขาดทุนสะสม 4,390 ล้านบาทหลายกูรูนะคะก็ออกมาให้ความเห็นกับประเด็นที่ NocNoc ไปต่อไม่ได้เพราะว่า burn เงินตรงนี้เนี่ยทุนไทยยังเงินไม่หนาพอแต่แพรรินขอวิเคราะห์ตรงนี้เลยนะคะว่าไม่ใช่ค่ะเนื่องมาจากว่าธุรกิจของ NocNoc เนี่ยมันเป็นธุรกิจเกี่ยวกับด้าน Home and Living ถูกไหมคะหนึ่งสิ่งเลยนะที่แพรรินบอกเลยว่าผิดพลาดอย่างแรงนั่นก็คือว่าสินค้ากลุ่มเหล่านี้ลูกค้าเองเนี่ยต้องการเห็นของจริงค่ะแต่สิ่งที่ NocNoc ไม่มีคือไม่มีโชว์รูมแล้วคุณจะไปแตกต่างอย่างไรได้กับคู่แข่งซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่คุณควรลงทุนที่จะมีแต่ตอนนี้คุณไม่มีสิ่งที่จะสู้คู่แข่งยังไงแล้วพอจะเป็น Marketplace ออนไลน์อย่างเดียวคำถามคือมีความเป็นไปได้ไหมก็อาจจะมีความเป็นไปได้ในส่วนของคุณสามารถที่จะเสิร์ฟในที่นี้คือมีบริการด้านอื่นที่สามารถที่จะเอาชนะใจลูกค้าให้ดึงเขามาใช้บริการได้คุณก็ไม่สามารถมีบริการตรงนี้ได้แล้วมันก็เลยตอบคำถามมาได้ไงว่าแล้วทำไมคนต้องซื้อของจากคุณเป็นหลักนี่คือ point เลยว่าแตกต่างแต่ไม่โดนใจเรื่องของราคาล่ะเป็นไงบ้างก็มีขึ้นในพันทิปก็บอกว่าราคา NocNoc เนี่ยใช้ได้เลยแต่ติดอีกเรื่องของบริการจัดส่งเวลาที่เราจะทำธุรกิจเป็น SME หรือ Startup อะไรก็ตามสิ่งเหล่านี้มันควรจะเป็นสิ่งที่เราจะต้องคิดให้ขาดวางแผนให้จบตั้งแต่แรกแต่เมื่อซื้อบริการแล้วไม่ประทับใจอย่างนี้เท่ากับไล่ลูกค้าออกค่ะแสดงว่าเงินที่เสียไปกับด้านการตลาดนั้นก็เสียเปล่านะคะอีกเหตุผลหนึ่งเลยนะคะสำหรับตัวแพลตฟอร์มตรงนี้ที่แพรรินคิดว่ามันไปต่อไม่ได้นั่นเพราะว่าด้วยธุรกิจนี้เนี่ยเป็นธุรกิจที่ตลาดค่อนข้างใหญ่คุณมีหน้าที่ที่พอเป็นแพลตฟอร์มต้องสเกลให้ทันไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยมันจะไม่พอกับ fixed cost ซึ่งเวลาเป็น fixed cost แล้วเนี่ยมันมีค่าในการ run ระบบโลจิสติกพนักงานต่างๆมากมายถ้าไม่สามารถที่จะดึงลูกค้ามาใช้บริการกับคุณได้มากเพียงพอเนี่ยยังไงแล้วรายรับมันไม่พอกับ fixed cost สุดท้ายกิจการก็ต้องปิดตัวไปอยู่ดีค่ะก็เป็นอีกหนึ่งจุดค่ะที่แพรรินอยากจะแบบเสียดายมากเลยกับแพลตฟอร์มนะคะเรื่องของ E-Commerce แต่ถ้าเกิดอะไรที่เราไปต่อไม่ไหวนะคะก็อย่าฝืนค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่สามารถที่จะประคับประคองมันได้วันนี้เนี่ยการเจ็บนะคะเพื่อจบอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดค่ะก็อันนี้ก็เป็นความรู้เรื่องของการทำสตาร์ทอัพนะคะใครที่อยากจะเรียนเรื่องทำสตาร์ทอัพนะคะเดี๋ยวแพรรินจะมีจัดคอร์สขึ้นนะคะเพื่อเป็นความรู้นะคะสำหรับ SME ต่างๆหรือว่าใครก็ตามที่อาจจะอยากจะลาออกมาจากงานประจำเพื่อมาทำธุรกิจสตาร์ทอัพแบบนี้คุณต้องเรียนรู้อะไรบ้างนะคะเพราะว่าเรานะคะยิ่งเป็น SME รายเล็กเนี่ยห้ามพลาดนะคะไม่งั้นพลาดแล้วเนี่ยเราไม่มีฟูกให้ล้มนะคะตุยแน่ๆเลยใครอยากจะติดอาวุธมีความรู้เรื่องของการทำสตาร์ทอัพการทำธุรกิจมาเรียนแล้วก็มาเจอกันได้ค่ะ